สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุภูสุคนครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดครับมาพบกับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับผม ช่วงสายๆอย่างน้อยแดดเปรี้ยงๆครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอาณาจักรสาวน้อยมื้อนี้ว่าเฮ็ดอีหยังแหน่ครับผม เห็นทางไกลๆอาจารย์อำนวยเราเฮ็ดหยังบุ อยู่บ้านเราอยู่โครงการพันล้าน เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง สวัสดีครับอาจารย์จุงกระจุงกระ ยากหยังเนาะ คือเอ็นปีนขึ้นปีนลงอยู่ <laughs> แล้วเราบอกโครงการพันล้านนะ โอ้เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วเนาะครับนี่แหละโครงการพันล้านแล้ว จากน้อยก็จะมีผักไอ้อย่างเนี้ย ผักไส้ผักตำนิ่นมาพันน้ำเสาน้ำหัว
เดี๋ยวอาจารย์โอก็จะเอาไปขายตัวถ้าบ่มีงานเนี่ย
แทนครับโครงการพันล้านตัดยอดเลยครับถ้าได้ยอดแล้วตัดยอดเลย
เอาไปขายเอา ไปกินไป ทั้งกินทั้งขายหมดแล้ว
ครับ
ผมเฮ็ดกล้องแล้วนึง กล้องวงจรเปียก
อืม ก็วงจรเปียก
อืม
อันนี้คือเฮ็ดไว้ย่านคนมาลักมันว่านี่
หลังคาเขาลักเอาไปตอนนั้นก็เลยติด กล้องไว้เบิ่งผู้ใดลักหลังคา
โอ้เขียดแห้งเนาะผู้ใดมาผู้ใดสกังมา
หลังคาเสีย
ล้วงข้องูเขียวหางไหมเนาะลักหลังคา
แม่น เออ
หลังคาโดไอ้ไอ้โรงจอดรถ
ตอนนี้มีกล้องแล้วบ่ต้องย้านแล้ว
ครับนี่ครับ
เดินไฟเดินหยังเรียบร้อยเดินเองเนี่ยเอาได้ขนาดนั้น
โอ้แน่นอนนะวะ
เฮ็ดบ่เป็นดอกก็พอได้เฮ็ดซื่อๆ
โอ้ยเกมมันไทยก็อยู่แล้วบ่ต้องจอดอก ซ้ำนี่ก็
เฮ็ดเก่งหลายเดี๋ยว สร้างเขาตกงานยาก
ครับพยายมเสียอายเนาะ
ยากเจ้าของลำบากเด้บัดนี้เฮ็ดเป็นหลายอย่างก็สิเมื่อยเด้บัดนี้
อืม ครับ มีอันเยอะหลายอาจารย์
มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดประปาใหม่อยู่ข้างหลังพู้น สั่งของมาแล้ว
อันนี้อีก
ประปาเอ่อโรงโรงซ้อมนี่ห้องพักแดนเซอร์นี่พวกเนี้ย
อ๋อ
น้ำมันน้ำมันบกง่ายมันรั่วมันซึม
ครับ
เพราะว่าท่อมันอยู่ใต้ดินบัดนี้ น้ำมันเบิดเร็วหรือว่ามันรั่วจั่งใดบุนี่ก็สิให้เลาเดินใหม่
ครับ
เดินท่อประปาจากจากแท็งน้ำเนี่ยเดินลอยเลยบ่เอาฝังดินเพราะว่าฝังดินนี่
อืม ฝังมันแก้ไขยาก ครับ
บ่รู้มันรั่วหม้องใดมันหาจุดท่อบ่ได้
แม่นครับมันแก้ไขยากเวลาเราสิ สืบสืบหา
เมื่อวานนี่ก็ น้ำบ่ไหลหมดถัง ก็บ่ไหลเข้า ระบบ
อืมบ่รู้ว่ามันไปแตกอยู่หม้องใดแม่นบ่
ทำงานมันเอ่อบ่รู้ว่ามันหมดถังได้จั่งใดบ่ทันได้ใช้
อืม
คนก็บ่มีผู้ใดอยู่เดะล่ะ เขาก็ไปงานกันเบิดบัดน้ำคือหมดเร็วแท้ซั้นดอก
ครับ อืม อืม
หรือว่าจั่งใดก็เลย เอ้า ก็ไปซื้อท่อ พี วี ซี มาแล้วก็ให้มาเดินจากถังตรงๆเลยเดินลอยมา
ครับ
เดินมาอ้อมไปข้างหลังแล้วก็เข้าห้องพักนักดนตรีห้องพักแดนเซอร์พวกอาจารย์นี่แหละ
ครับผม
แล้วก็จะได้เดินเข้าบ้านพุ่นนำว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดแบบใด
อืม แล้วอันทางไกลว่างได้อาจารย์
เพราะว่า
พู้นทางพู้น
ก็สิเดินเอานั่นล่ะเพิ่นก็สิเดินท่อ พี วีซีไปนั่นแหละแต่บ่ให้ฝังดอก
ว่าเพิ่น เป็นการเร่งงานเร่งอิหยังไป <laughs> หรือเหมือนเดิม <laughs>
ก็เอาแต่เพิ่นสบายใจเพิ่นม่วนเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดไปเพิ่นม่วนก็สิฟ้อนไปนำเฮ็ดไปนำนั่นล่ะ
อ๋อ
มันสถานที่ อาณาจักรความม่วนความซื่นเนาะเออก็บ่ได้ไปเร่งรีบอิหยัง
<laughs> ครับอ๋อ
แล้วยามใดก็เอายามนั้นตั่วตามสัญญา
แต่ แต่ก็มีสัญญาอยู่เนาะ
ก็เดินเดินท่อก็อาจารย์โอสิมาซอยบ่ล่ะเดินท่อเดินหยังนั่น <laughs> สิมาถ่ายเบิ่งก็ได้แล้วสิเดินจั่งใดแบบใดเขา
ครับอืม ยามใดล่ะสิเฮ็ดยามใด
นี่แหละก็เฮ็ดเลยเนี่ยก็ยาวเลยเอาของพักแดนเซอร์ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว
จักหน่อยนี่เออเพิ่นสิย่างไปเบิ่งจักคราวอยู่ อืม
เดินท่อ พี วี ซี ไปก่อนเพราะว่าน้ำประปามันไหลตลอดมันไหลออกตลอดจักว่ามันไหลไปไส
ครับ อืม
อ่าท่อปั๊มน้ำ
ก็เลยสิเดินใหม่เลยเนาะ อันฝังฝังแล้วฝังเลยแม่นบ่ถิ่มเลยแม่นบ่
ถ้าหมด อันนี้เดินลอยขึ้นมา
ครับคือเราเลยเดินเดินชุดใหม่เลย
เดินลอยพื้นขึ้นมาให้มันตรวจสอบ แม่นให้มันเดินลอยขึ้นมาให้มันเห็นว่ามันรั่วหม้องใดจั่งใด
อืม ครับ แล้วมื้อนี้ทางพุ่นนี่บ่มาติหรือจั่งใดหรือ
ถ้าให้มันเสาแห้งตั่ว
ถ้าเขาแห้งก่อนจั่งสิมาแกะบล็อกเนาะแกะแบบ
อ่าถ้ามันแห้งก่อนก็สิไปแกะมันก็โกะควบลงนั่น
อืม <laughs> น่าสิมื้ออื่นพู้นเนาะอาจารย์คิดว่า หรือเปล่า
มื้ออื่นเขาก็มาแกะแล้วล่ะ
อืม นี่ครับ เทเสาไว้เรียบร้อยแล้ว น่าสิรอมันแห้ง แห้งแล้วก็สิแกะ แกะแบบออก แล้วก็สิได้ดำเนินการต่อว่าสิเฮ็ดอิหยังต่ออีกสำหรับอาคารอเนกประสงค์ของบอสโจครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ผู้รับเหมายังบ่มา เป็นการรอเสาแห้ง รอปูนแห้งบ่แม่นรอเสาแห้ง รอปูนแห้ง แกะ แกะแบบออกครับ ไปบัดนี้ ไปทางในก่อนอาจารย์ ไปเบิ่งห้องพักแดนเซอร์กันว่าทันได้เข้าไปอยู่ โอ้ลมแห้ง ไปกันเลยครับ โอ้ฮ้อนแห้งพี่น้องแดดสวัสดีครับเอ้าบ่ได้ยินแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รถไปไส
ต่อท่อประปาอยู่ข้างหลังจ้ะมื้อนี้
อ๋อ ด้านหลังติอ๋อ ที่ว่าเดินไม้น่ะบ่
ท่อประปาสุดใหม่
ครับครับอ๋อเห็นอาจารย์อำนวยเราว่าอยู่ไปพี่น้องเราไปเบิ่งกัน ห้องพักแดนเซอร์มีอะไรครับคืบหน้าไหมมีอะไรอัปเดตไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้ ช่องหน้าต่างอีกช่องหนึ่งก็เจาะแล้วตัวนี้ เย็นดีเย็นดีครับโอ้ยยามเว้นนี่บ่ต้องห่วงเลยนอนหลับสบาย สำหรับการพักผ่อนเย็น ร่มรวงดีครับอีกบานหนึ่งเจาะเรียบร้อยแล้ว พอลมอยู่ไสเนาะเดินท่อประปาอยู่ทางไหนเนาะ นี่ครับบรรยากาศด้านหลังโอ้ลมว่อยๆ ต่อไปก็จะเป็นการใส่หน้าต่างตัวนี่ของเตรียมมาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวไปเบิ่ง ต่อท่อประปาทางไหนพอลม สวัสดีครับ ต่ออยู่ทางไหน
นี่ครับ
เดี๋ยว มันถ่ายหลายมาได้ทางบน
ตอนน้ำไม่เพราะว่า
อ๋อ เห็นไหมก่อน
น้ำในถังเขามัน
มัน เสียโดยใช้เหตุโดย
แม่นครับ
หาสาเหตุบ่พอติ
ครับก็เลยที่ยกเลิก
มันไปใส่ไว้ที่น้ำ
ยกเลิกหมองซุ่มฝังปูนมา
เอ
เดินใหม่เพราะว่าน้ำในถังนี่
อ ว่ามันแก้ไขยากเด้ก็ได้ฟังแล้วฟังเลยดิ
ผม ผิดว่าบางแล้วมันถ้าผิดบ่หัว
อืมลองลองไล่บอกเบิ่งแล้วบ่บอกแต่ละจุดแต่ละจุดเบิ่งแล้ว
ครับ มันบ่หัวส่วนที่ฝังปูนนี่แหละครับ
อืม
เพราะว่าน้ำมันเบิดผมดูดน้ำใส่ไว้ผมไปนอน ซุ่มลูกสิมาอาบน้ำเที่ยงคืนน้ำเบิดถังไหม
แต่ว่านะหมายถึงว่าน้ำไหลอยู่แม่นบ่ตอนแรก
น้ำน้ำมันหลายบาดนี้
อืม
มันหัวถิ่มโดยใช้เหตุ
ครับอืมก็เลยสิแก้ปัญหาคือเดินเดินไม้เลย
ครับเดินใหม่
ครับ
ก็แต่มันสิเวลา ทีมงานทำไมหลายน้ำที่เขาใส่เลยครับ เรื่องของเรื่อง
<laughs> ครับครับครับ
ปัญหาที่ยาก ระบบน้ำมันสำคัญนี่เนาะครับ
อืม แม่นครับสำคัญตัวเครื่องสาสาธารณูปโภคนี่มันต้องครบครันเด้
<laughs> แม่นครับ
มันต้องพร้อมคนโอ้หลายคนสองร้อยสามร้อยพุ่นเนาะ
ว่าไปซื้อท่อเข้ามาเอางานแล้วสิเดินใหม่
อืม ครับ
กินข้าวแล้วบ่ครับเนี่ย
ยัง ก็ต้องออกมานี่ล่ะ
โอ้
<laughs> มาไทยให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ครับปฏิ
ครับครับ
ไปเดินท่อได้ว่าจะติดหน้าต่างคนเลยเดินท่อนี่ก่อน
อื มนี่ครับเตรียมอุปกรณ์เตรียมเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ประมาณนี้ก็คือสิเดินทอก่อนจังสิมาติดหน้าต่างนี่เห็นบ่
ครับผม ครับครับครับ
อ๋อครับครับ
เพราะว่าท่อเพิ่นเร่งว่าให้เอาตัวนี้ก่อน
เอาน้ำก่อน
ครับ
ครับอันนี้ก็
ตัวสำคัญ
ทีหลังก็ได้
ครับ เพราะว่าหน้าต่างเขาซื้อบ่ได้ล่ะเหลือแต่ยิงใส่แต่มันก็ได้ไว้ตัวนี้
อืม อ๋อครับครับครับโอเคครับพ่อขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม ครับครับ
นี่ครับ สเต็ปงานสโคปงานอะไรสำคัญเท่ากับที่ไปก่อน ตามลำดับความสำคัญครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ มี แนวอัปเดตประมาณนี้ครับแล้วถ้ามีอันใดอัปเดตความคืบหน้าภายใน องค์กร อันใดน่าสนใจผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ปะผมสิพาไปเบิ่งทาง ไอ้ห้องพักนักดนตรีลำเพลินลำแพนเต้ยสะเดิดจักหน่อยว่าเพิ่นมีแนวอัปเดตจักหน่อยบ่ แต่ละมื้อผมก็อยากถ่ายเบิ่งนะครับแต่ว่ามันการอัปเดตมันก็ค่อนข้างที่จะหน่อยแน่จักหน่อยปะไปกันเลยครับ มาฮอดกันแล้วครับ นี่แหละ บรรยากาศ ห้องพักนักดนตรีรถแห่ ลำแพนลำเพลินเต้ยสะเดิดครับ ทีมช่างก็กำลัง เฮ็ดง้อมง้อมอยู่ประมาณนี้แหละ ไปเรื่อยๆรถขายโอ่ง เอาเพิ่งฮอดไสละ ครับกำลังเก็บสี เก็บรายละเอียดเพื่อความสวยงามครับผม ประมาณนี้ นี่ก็ ภาพภายในห้อง อุปกรณ์ ก็ยัง กล่องคือเก่าอ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับ เอ่อ เอามาดิ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับถ้ามีอันใดอัปเดตความคืบหน้าต่างๆเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับทุกการรับชมทุกการติดตามครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
รถแห่ก็มีหมอลำก็มีนักร้องก็ดี มหกรรมความม่วนยุคนี้คอยว่าต้องมีสาวน้อย ออนไลน์มาชมซื้อบัตรติดลมบ่น้อยมวนซืนไปกับสาวน้อย ทั่วทุกซอยนั้นต้อง หา เฮ